สวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนลำเพลินครับ นี่ครับ
300 กว่า
นี่เขาก็มาอยู่วัดหลวงปู่เสือนะครับผม วัดป่าแสงธรรมพรหมรังสีนะครับ นี่ครับกลับมาเห็นแอดมินเงาะครับ อาบน้ำยัง
ยังครับ
ไปอาบน้ำกินข้าวจาน พักผ่อน
ตัวแข็งไปหมดเลย
พักผ่อนหลายๆเนี่ยเด้อ
ศรัทธาบุญก็เริ่มมาแล้ว
เอานี่พี่น้องครับผม ไปให้พี่น้องครับไปเบิ่งบรรยากาศ
แล้วก็อิ่มท้อง
อีกหนึ่งรอบนะครับผม
ข้าวกินอะไรยังหลายอย่างไป
ป่าสิพาพี่น้องเขาไปเบิ่งบรรยากาศนะครับผม
รับประทานได้เลยจ้ะ
ในงานนะครับ
นะ
ครับนี่ครับพี่น้องสิพาไปเบิ่งบรรยากาศนะครับผม ดูบรรยากาศรอบๆงานนะครับผม
วัตถุมงคลนะ เตรียมให้พร้อม ขอบคุณมากครับ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมาก
ครับ จุดทำบุญนะครับผม
ใส่ในตู้เลยจ้ะ เป็นเจ้าของกฐินนะ ผ้าไตรไตรจีวร 299 บาท และก็อธิษฐานแล้วไปประเคนไว้ท่านด้านใน ในศาลาใหญ่นู่นนะครับเนาะ ศาลาแก้วของเรา
ครับ
นะ
ขอ
นั่นแหละจ้ะ ซ้ายมือ
นี่ครับ ที่เห็น บรรยากาศนะครับ
นะ จะมีรอรับบุญท่านอยู่ด้านในนะครับนะ จากเรียนเชิญจ้า
นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างในนะครับผมพี่น้อง บรรยากาศที่พี่น้องจะมาร่วมถวาย
เรื่องการทำบุญอย่าประมาท
ผ้าไตร
นะ อย่าประมาท
ผ้าไตร ผ้ากฐินนะครับพี่น้อง
วันนี้เรามีโอกาสทำให้ได้ ครับ แต่ละจุดกองบุญนั้นคือราคาใจเริ่มต้นที่ 99 บาท
ครับพี่น้องนี่ก็มาเบิ่งบรรยากาศนะครับ
อยากได้ ของดังของหวังมงคลนะครับ
ในนะครับผม
ราคาเพิ่มไปหน่อย เป็นของชิ้นโต และกับเจ้าคณะทั้งนั้นนะครับนะ ที่มาปลุกเสกนะครับ ไม่ใช่ของเล่น ไม่ใช่ของเล่นที่จะมาให้ท่านชม
มาอีกแล้วครับผม
บูชาไปนะ อย่างนู้นอย่างนี้ เป็นมงคลติดตัวไปทั้งนั้นนะ นี่เห็นไหม จะได้ถูกหวยรวยเบอร์ด้วยตัวเอง
เหรียญนะครับตอนนี้
ปิดตาพังประการนี่จะเป็นคู่ของพระปิดตาอีกที่หนึ่งนะครับ พังประการเป็นคู่เป็นอาจารย์ของพระปิดตานะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่ประเสริฐกับหลวงพ่อเสือนะครับ อันนี้เป็นของหลวงปู่ประเสริฐ
นี่ครับ พ่ออาชิตะนะครับกะมาแล้วครับผม ร่วมทำบุญบูชาเสื่อนะครับผม ของอีหล่า
นี่มาแล้วครับน้อง โอ้ แม่กฐินมาอีกท่านหนึ่งแล้ว
ยังสวย สุดยอดครับผม
เดี๋ยว
นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้โรงทานเขาก็กำลังคึกคื้นคึกคักนะครับ พี่น้อง ก็เริ่มทยอยมากันหลายแล้วครับผม บ่ว่าจะเป็นฝั่งพุ้นนะครับผม นี่พี่น้องมากับมาทำบุญ ทั้งพี่แอดมินเขาก็มาเติมพลังก่อนนะครับ ก่อนจะทำการทำงานยามมื้อเช้านี้ เนี่ยพี่น้อง เขาก็จะไปเติมพลังกันคือกันนะครับ พี่น้องครับ ไป ครับพี่น้อง 2549 นะครับ เวลาที่เป็น พ.ศ. เกิดของอีหล่านะครับผม แล้วก็เวลาที่หลวงปู่บอกนะครับ ที่ให้มาทอดกฐินก็ 5 โมง 49 นะครับ เอาพี่น้องนี่ กะดวงไผดวงมัน โชคๆ หมานๆ นะครับผม ไปพี่น้อง
ไม่รู้เหมือนกันเหรอ เอาให้เป็นคนดีเป็นเจ้าคนนายคนนะหนูเนาะ เออ
ไปนะครับ พี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศครับผม
ของเราเนอะ อย่าดื้ออย่าซนนะ
ได้ครับผม นี่พี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆ
อ้าว เหลือไม่มากไม่มายแล้ว กระเป๋าหลวงพ่อของเรานั่นจะนับนะ 99 บาท เอา เสื้อก็เหลือน้อยลงทุกทีทุกที สถานีบุญนี่ประมาณเย็นๆ นะ 6 โมงทุ่มหนึ่งปิดแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ท่านมีโอกาส ไปเลย ไปจับไปจองวัตถุมงคลท่านได้เลย เหมือนได้เสื้อไปหนึ่งตัว ได้กระเป๋าไปหนึ่งใบนั่นนะ มันเป็นตราตรึงเป็นที่ระลึกไว้
นี่ครับพี่น้อง เฮากับพี่น้องศิษยานุศิษย์นะครับ ขององค์หลวงปู่เสือกะเริ่มทยอยกันมาแล้วครับ พื้นที่กว้างๆ กะเริ่มสิแคบถนัดตาแล้วพี่น้องนี่เด้อ ให้พี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้นะครับ ก็มาทำบุญนะครับ กับองค์หลวงปู่นะครับผม โรงทานอาหารการกินกะมีให้พี่น้อง นี่ได้มาแล้ว 2549 2549 ได้มาแล้วนะ
ก็จะลง
อันนี้ครับพี่น้อง สถานที่จอดรถกว้างๆ ขวางๆ นะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังจะเต็มแล้วนะพี่น้อง ด้วยจิตศรัทธานะครับผม ศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงปู่เสือนะครับผม วัดป่าแสงธรรมพรหมรังสีนะครับ หรือหลวงปู่เสือวาจาสิทธิ์ของเขานะครับผม
ตอนนี้ท่านที่จะร่วม
ด้วยบารมีนะครับผม กะศิษยานุศิษย์เพิ่นก็มาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ ทอดกฐินสามัคคีครับ มื้อนี้นะครับผม วันที่ 10 นะครับ พฤศจิกายนก็ได้มี ชอช้างมิวสิกชัยภูมินะครับ ซอช้างนะครับ มิวสิกชัยภูมินะครับ มาแห่นะครับผม
อุโบสถนะครับ
นี่พี่น้อง แล้วก็ด้วยบารมีนะครับ เพิ่นกะมีได้เอาทหารนะครับ หนึ่งกองร้อยนะครับ มาซอยอำนวยความสะดวกนะครับ
เจ้าภาพละ 300 บาทนะครับ
ไปที่ล่ะ
นะครับ
นี่ครับผม ทางศิษยานุศิษย์นะครับ เพิ่นกะได้มาอนุโมทนาบุญครับ กับหลวงปู่นะครับผม มาทัน ผู้ใด เอ้า บอกเรามาแม่ บอกเรามาได้แล้ว เอ้ย โทรศัพท์ข่อยอีกเครื่องนึงอยู่เด้ แบตบ่มีเด้ เครื่องนี้ไลฟ์สดบ่ได้เด้นี่ เหลือ 50 เปอร์เซ็นต์อยู่ นี่พี่น้อง องค์หลวงปู่เด้อ เฮ็ดจั่งใดสิได้คำหมากจากองค์หลวงปู่เนาะ เอาครับ นี่พี่น้อง องค์หลวงปู่ก็ได้นะ โอ้โห เอาไปให้บอสช่วยอยู่ นี่ครับ พี่น้อง นี่ละ หานำเพิ่นนี่นะครับ นี่ครับ ตอนนี้พี่แอดมินกำลังสิมาหาครับ ตัวเลขดี ตัวเลขเด็ด เป้ว่าหันผมได้กับไผนะ 2549 แล้วเรามีอีกบ่ใบหนึ่ง 2549
มีห้ากับแปด
ว้าย
อันนี้ก็ เดี๋ยวบ่ได้ 049
เอาอยากได้ห้า
เพิ่นอยากได้ 2549
ตัวเอาเลย
เอานี่ครับพี่น้อง ก็ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ นี่พี่น้องเฮากะมาแล้ว เอาพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่ ให้พี่น้องอนุโมทนาบุญกับองค์หลวงปู่นะครับ ให้พี่น้องร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านทุกคนครับ